It on my own, so I gotta get through it. And the only thing I know is to love what I'm doing. Never give up, never slow, till I finally prove it. Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Keep my head up when I act, head up, that's a fact. Never looking back, I'ma keep myself on track. Keep my head up, staying strong, always moving on. Feel I don't belong, tell my thoughts to move along. Push myself to be the best, die with no regrets. Live with every breath, see my message start to spread. And I had so many dreams.
โอเคครับผมก็ต้องขอกราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวขอนแก่นและก็เพื่อนๆที่ชอบเหมารถซิ่งรถกันอย่างทุกท่านกันด้วยนะครับ วันนี้ก็มาพบกับผมเช่นเคย บอล NTC ครับคุณดู อันนี้ก็จะมารีวิว เวฟ 125แบบไหนอธิบายเลยเนาะ ไอ หัวแหลมไหมหรือว่า
หัวแรมหัวแรม
หัวแหลมเป็นตัว S หรือว่าตัว R
ตัว
ตัว R ใช่ไหม แนะนำอะไรเลย
ก็จะมี สายเบรกเอินครับ
สายเบรกของเอิญนะครับ
แล้วก็จานเจาะ
จานเจาะ
ก็ล้อสั่งมา ใส่ครับ
ล้อเป็นของอาร์กอนไหม
อันนี้ก็จะไม่มีอะไรครับส่วนมากจะเน้นแต่เครื่อง
เน้นเป็นรถซิ่ง ไอ้พวก น็อตพวกอะไรไล่ยังไงหรือว่าไม่ได้ไล่
เดิมๆครับเน้นแต่เครื่อง
เน้นแต่เครื่องเหรอ
ครับ ก็พรุ่งนี้ครับ เครื่องก็จะเป็น64 ชัก 5ครับ
เดี๋ยวหันมาทางนี้ดีกว่า
64 ชัก 5เรียน250
ครับ
CBR
เรือนเป็นของ CBR 250 นะครับ
ชุดไฟสเต็ป4ครับ
ชุดไฟแล้วก็มัดไฟที่ว่าในเครื่องตัวนี้เป็นของสเต็ป4นะครับ
ฝาเป็น ท่อของ โอเพนบุรี
โอเพชรมันเลยหรือว่าโอเพน
โอเพชรบุรี
โอเพชรบุรี
ครับ
และก็
ช่วงหลังชัยโย
ความสูงเท่าไหร่
285ครับ
นี่ก็สำนักนะครับ ลงกึ่ง เคนห้วยยาง
เรียบร้อยครับ
โอ้โหเลื่อนโพด
สเตอร์ก็จะเป็น14 24นะครับ
สเตอร์เป็นเบอร์14 24 ฟันนะครับ นี่ก็เน้นรอบปลายซะมากกว่าใช่ไหม แต่ว่าก็จะรู้ๆกันอยู่แล้วแหละเครื่องสเต็ปขนาดนี้
ไปแรงๆครับ
ไฟแรงๆแล้วก็มีอะไรอีก
มีเท่านี้ครับ
เบาะอะไรเบาะของอะไร
พอตลาดปาดนะครับ
เบาะตลาดปาโนและชุดสีเราทำมายังไง
ชุดสีสั่งทำ 3,000 ครับ สติ๊กเกอร์แท้
สติกเกอร์แท้
สติ๊กเกอร์เบอร์ครับ
คันนี้มันเป็นแปลกๆเนาะ ข้างหลังนี่เป็นสติกเกอร์ของไฟเลี้ยวบังลม แต่ว่าตัวรถมันเป็น125หัวแหลม แปลกๆนะคันนี้
ท้ายแรงครับ
ท้ายแรงนะครับ มีอะไรอีกแนะนำไหม
ฝากอู่นะครับอู่ช่างดาวสีชมพู ใครอยากทำรูปสตูทักหานะครับ เฟซ
ดาวรุ่งอะไหล่แต่ง หรือว่าช่างดาวจัดให้นะครับ
ช่างดาวอะไหล่แต่ง
นี่ก็บริเวณตลาดนั้นนะครับ มาถ่าย ก็จะมีเสียงรบกวนนิดหน่อยก็ไม่เป็นไรเนาะทุกคนเนาะ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ